พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ ค่ะถ้าชอบคลิปของนุ้ยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊งกิ้งนะคะกดเลยค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปพยากรณ์อากาศของนุ้ยค่ะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะมารายงานสภาพอากาศว่าจังหวัดของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างและอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดอำเภออะไรเขียนมาบอกได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะตอนนี้นะคะมาฟังพยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนอันหนึ่งพายุระดับ ห้า ไต้ฝุ่นไมสักบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์กำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปทางทิศเหนือคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวไปยังประเทศเกาหลีในช่วงวันที่ สองถึงสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยพายุนี้นะคะไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากและกำแพงเพชรค่ะจังหวัดลำพูนนะคะฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองอำเภอแม่ทาและบ้านเวียงค่ะในช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นฝนหนักที่อำเภอป่าซางบ้านวังหลวงในช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นเช่นเดียวกันค่ะจังหวัดกำแพงเพชรฝนเล็กน้อยที่อำเภอเมืองและที่บ้านยางช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นค่ะส่วนที่อำเภอขานุวรลักษบุรีนะคะฝนเล็กน้อยเช่นกันค่ะช่วงเที่ยงยาวไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะและที่อำเภอลานกระบือนะคะฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นแต่หลังจากช่วงหกโมงเย็นนะคะฝนหนักค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอชนแดนอำเภอหล่มสักอำเภอเมืองและอำเภอวิเชียรบุรีค่ะมีฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นส่วนที่อำเภอหนองไผ่นะคะฝนโปรยทั้งวันแต่ช่วงประมาณเที่ยงจนถึงสี่โมงเย็นเนี่ยนะคะเป็นลักษณะฝนหนักค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ อำเภอเมืองฝนโปรยนะคะ ช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น ที่อำเภอนาดูนช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นฝนโปรย และช่วงหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนฝนหนักค่ะ อำเภอโกสุมพิสัยนะคะ ฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ และที่อำเภอวาปีปทุมช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นฝนหนักหลังจากนั้นก็จะเป็นลักษณะฝนเล็กน้อยค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อำเภอเดชอุดมฝนโปรย ช่วงเที่ยงนะคะไปจนถึงหกโมงเย็น แต่ฝนหนักในช่วงหกโมงเย็นไปถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอเขมราฐฝนโปรย ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอพิบูลมังสาหาร ฝนเล็กน้อยช่วงเช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะ แต่ฝนหนักหลังจากหกโมงเย็นนะคะ อำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบ ฝนหนักช่วงหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอพนานะคะ ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น และฝนโปรยหลังจากนั้นค่ะ ส่วนที่อำเภอเมืองฝนโปรยตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงหกโมงเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี และสระบุรีค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่อำเภอบ้านโป่ง ฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น หลังจากหกโมงเย็นนะคะ ฝนโปรยค่ะ อำเภอบ้านแพ อำเภอดำเนินสะดวก อำเภอโพธาราม และอำเภอเมือง ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ หลังช่วงหกโมงเย็นนะคะ จนถึงเที่ยงคืนฝนหนักค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอพยุหคีรี ฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนค่ะ อำเภอไผ่สาลีนะคะและอำเภอหนองบัว ฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นส่วนที่อำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงค่ะยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะ จังหวัดระยองนะคะอำเภอแกลงฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะอำเภอเมืองฝนโปรย ทั้งวันนะคะและที่อำเภอบ้านฉางก็เช่นเดียวกันค่ะ จังหวัดชลบุรีอำเภอบางละมุงอำเภอเมืองอำเภอสัตหีบและอำเภอศรีราชาฝนเล็กน้อยค่ะช่วงหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ จังหวัดชุมพรนะคะอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยค่ะช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นอำเภอหลังสวนฝนเล็กน้อย ช่วงเที่ยงนะคะไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะส่วนที่อำเภอปะทิวนะคะ ฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อำเภอฉวางอำเภอทุ่งสงฝนหนักนะคะช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็นค่ะและฝนโปรยช่วงหลังหกโมงเย็นค่ะอำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นส่วนที่อำเภอปากพนังฝนหนักนะคะ ช่วงประมาณเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลค่ะ จังหวัดพังงานะคะ อำเภอคุระบุรีฝนหนักตั้งแต่เช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะและโปรยหลังหกโมงเย็นนะคะ ส่วนที่อำเภอเมืองฝนหนักช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ จังหวัดปทุมธานีนะคะ อำเภอลำลูกกาฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ อำเภอคลองหลวงฝนหนักช่วงเที่ยงก็ถึงเที่ยงคืนนะคะ ส่วนที่อำเภอเมืองฝนเล็กน้อยช่วงเที่ยงจนถึงหกโมงเย็น หลังจากหกโมงเย็นนะคะ ฝนหนักค่ะ จบรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับนุ้ย Have a Nui's Day ในรายงานพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ